เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังหลายแล้วล่ะเลี้ยงกำลังเลี้ยงควายหลายแล้ว
ครับผม ครับผม ยายมีวิธีการเบิ่งการซื้อควายจั่งใดครับ
ก็บ่ได้ซื้อแล้วก็เอาควายลูกคอกเจ้าของ
เอาควายลูกคอกเจ้าของเนาะ เพราะว่าเราก็
เพราะว่าซื้อตั้งแต่เอากันกับพ่อตาใหม่ๆ
ครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวอย่างของเลี้ยงควายแล้วมันจะมีปัญหาเด้อพี่น้องเราก็คือ คือเราเป็นเป็นเป็นควายของจังคอกของยายนี่เนาะ คุณยายหยังครับ
แม่ปุ๊แสนแก้ว
ยายผูกแสนแก้วบ้านป่าหวาย คือมันเป็นของยายนี่เป็นควายเป็นควายพื้นเมืองนะครับ พี่น้องเราเป็นควายพื้นเมืองแล้วยายบ่ได้ไปใส่พ่อใหญ่เด้พี่น้องเรา
บ่บ่ใส่
ตามที่คุยกันเมื่อกี้นี่บ่ได้ใส่พ่อใหญ่แต่ว่า คือเวลาเราไปมีพ่อพ่อพันธุ์นั่นครับตัวแม่นางนะครับ พี่น้องเราคือมีอาการเจ็บขาก็คือมันจะแพ้แพ้ตัวผู้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ
เซิงแล้วมันขึ้นเลย
ครับ มันจะแพ้ตัวผู้นะครับ พี่น้องเราเพราะนั่นคือเข้าใจพี่น้องเราอยู่เราเลี้ยงควายมาเราเริ่มแล้วเราอยากได้ควายใหญ่นะครับ แต่ว่าอันดับหนึ่งเราต้องเบิ่งคิงควายเรานำเนาะเพราะว่าอันดับหนึ่งเลยเบิ่งคิงควายแล้วก็เบิ่งตัวพ่อนำนะครับ ผมถ้าตัวพ่อมันใหญ่เกินไปแล้วเวลามาทับเนี่ยบ่ได้มีซองหรือว่ามีหยังมาเสียบตัวแม่เราเนี่ยมันอาจจะเฮ็ดให้ตัวแม่เราเจ็บขาอย่างเช่นตัวนี้ครับ
เจ็บเลยนะหมอนี่
นี่เจ็บขาครับ แล้วบัดนี้เห็นควายเจ็บขาไปเข้าใจว่าควายเป็นโรคเท้าไปฉีดยาอีกแฮ่งไปกันใหญ่เด้อพี่น้อง
ไปวันนี้นะหมอเนี่ย
ครับผม
แพ้แพ้แพ้ข้วยละหมอเนี่ย
ครับผมบอกว่าแพ้ควายนะครับ
แม่น มันเจ็บขา
ครับ อันนี้คือมันแพ้ตัวผู้ครับเพราะว่าไปไปทับกันอยู่นำลานอยู่นำทุ่งนา
ครับ
แล้วมัน
อยู่เดินวังเพิ่นนั่นปีใหม่ล่ะจ้าเอาไปทับ
ครับผม ครับ หลักการที่ถูกต้องก็คือเอาเข้าซองนะครับ ผมเอาเข้าซองแล้วก็เบิ่งเบิ่งคิงตัวแม่เรานำถ้าตัวแม่เราเป็นควายพื้นเมืองเราก็อย่าฟ้าวไปใส่พ่อร้อยนะครับ พี่น้อง อันนี้คือด้วยความปรารถนาดีเลยเด้เนาะยายเนาะจังของยายนี่ยกตัวอย่างเลยนี่ยายบ่เคยใส่พ่อร้อยจักอันมีแต่พ่อไทบ้านแม่นบ่ครับ ขนาดใส่พ่อไทบ้านยังแพ้แฮงเด้เพราะว่าจังตอนนี้มันก็สูงเท่าใดประมาณร้อยบ่ถึงร้อยบ่ถึงร้อยสี่สิบเนาะครับบ่ถึงร้อยสี่สิบเนาะพ่อบ่ถึง
บ่ถึงบ่ถึงร้อยมันร้อยร้อยสามสิบ
อยู่ประมาณร้อยสามสิบนี่ถือว่าเป็นควาย
ร้อยสามสิบนี่เลย
ไทบ้านนะครับผม
ไทบ้าน
นี่ตัวแม่มานี่ได้เป็นควายกลางนี่
อืม
ตัวแม่นางนี่ควายกลาง แต่เป็นควายกลางแล้วยังแพ้ตัวผู้ครับ
แม่น
ขนาดเป็นตัวผู้นำบ้านเด้นี่แต่ว่าตัวผู้ใหญ่เราตอนทับเราบ่เห็นหรือจั่งใดเนาะเพราะว่ามันอยู่ทุ่งเนาะ
แม่น แม่น
ครับผมเพราะนั่นก็ เราก็ต้องเบิ่งนะครับบัดนี้มันแพ้ตัวผู้แล้วมันพุ่นบ่แม่นอันนั้นมันเลื่อนพร้อมพุ่นติพ่อ นั่น
ยังแม่นอยู่มัน เท่าไร
นั่นน่ะไอ้เล็บมันแตกเด้นะครับ
แม่น
นั่นน่ะมันแพ้ตัวผู้แฮงนี่นี่
แม่นเนี่ย
เล็บแตกแล้วมันเลยเฮ็ดให้มันเจ็บนะครับผม
อ่าตะกี้มันบ่เป็นหยังนะก็สิว่า
เพราะนั้นเวลานั้นเราก็
มันบัดนี้เศร้าแก้วตัวลงไปล่างมันเอากล้วยคือเป็นขาอันหัก
คือเข้าใจอยู่พี่น้องเราว่าเราอยากได้ใหญ่แต่ว่าเราต้องเบิ่งคือจั่งที่ผมไปถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งหลายๆล่ะคือค่อยๆเริ่มครับพี่น้อง
อืม
คันได้แม่จั่งแม่นี่มันเป็นแม่ เอฟ หนึ่ง มาแล้วนี่เราไปใส่พอร้อยก็แนะนำว่า พอร้อยก็ได้อยู่แต่ว่าต้องเข้าซองครับ
อืม
เข้าซองนะครับแล้วจั่งคอกหนึ่งผมเห็นตกลูกมาแล้วมดลูกออก คือผมลงไว้คลิปหนึ่งอยู่ครับมดลูกออกแล้วบ่เซานะครับผมสุดท้ายก็ล่าสุดผมไปถามแล้วได้ขายควายแม่ตัวนั้นถิ่มนะครับก็เป็นที่น่าเสียดาย อันนี้ถือว่าถือว่าเคียงดีเด้พ่อ
แม่น
ถือว่าเคียงดีเด้ครับเคียงดีแต่ว่า มันสูงบ่ถึงร้อยสี่สิบมันก็เลยแพ้แพ้ตัวผู้เนาะ เพราะนั้นเราก็ต้องเบิ่งนะพี่น้อง
แพ้มันเป็นกล้วยน้อยมันมันมันก็แพ้แหละคันเฮาใส่ไงแหละ
ครับผม
มันก็แพ้คันเฮาใส่ซองมันก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เสียบ
ครับ
มันก็เสียบขามันอยู่
เราก็แนะนำพี่น้องเราคันเป็นไปได้คันสมมุติว่ามันเป็นแม่ลูกอ่อนจั่งซี้ลูกตกออกมาได้ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์จั่งซี้ลูกมันเป็นลูกอ่อนอยู่ก็อย่าลองเอายาทาภายนอกใส่เบิ่งก่อนนะครับผม เราก็ เราก็เบิ่งให้มันคักๆนะครับพี่น้อง ลางเที่ย มันอาจจะไปเหยียบหิน หรือว่ามันอาจจะย่างตกร่อง แล้วมันเจ็บขา เราก็สิเข้าใจว่าควายเรามันเป็นโรคเท้า
มันนั่นตะโดนแล้วมันเศร้าได้โดนเลยหมอ
<laughs> ครับ มันก็หลายอย่างนะพี่น้องเราแต่ว่าควายตัวนี้นี่ลูกตัวนี้เนาะครับ
เศร้าได้โดนแล้ว บ่อันนี้ของอัน แม่มันขายได้โดนนั่น แล้วเด้แม่แม่มันเฒ่าไปหมอ
อ๋อ ครับผม
แม่มันเฒ่าแล้วกินยาบ่ได้แขวมันล้นออกจากกันหมดแหม
ครับ ครับผม อ๋อก็เลยปล่อยแล้ว
ไว้แล้วอันสาว
เป็นน้าสาวมันเป็นลูกของตัวแม่มันอีก
แม่น แม่มันขายไปได้
ครับ
ว่ามัน สองสองสามปีติ
ขายปีกายนี่ละ
เขาขายได้เท่าไหร่ครับ
ขาย ขายได้โอ้ยบ่พอพอดอกสองหมื่น
อ๋อสองหมื่นกว่า
สองหมื่นสองพัน
ครับแต่แม่นี่แม่นี่มีคนมาว่าบ่ครับนี่
แม่นี่เขาเจ้าก็ให้อยู่แต่ว่าผม
ครับ
บ่ทันขายดอกเขาเจ้ามาให้หลายเที่ยเลยหมอ
ครับเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้เท่าไหร่ครับ
เพิ่นให้ประมาณ ห้าสิบ
เออนั่นนี่
หกสิบเนี่ยหกหมื่นเนี่ยหกหมื่นห้าหมื่นเนี่ยหกหมื่นอยู่ประมาณห้าหมื่นหกหมื่นนี่แหละ
ครับอยู่ประมาณนี้ครับผม ครับผม ก็ถือว่าก็ก็อยู่มันก็สมเหตุสมผล
แม่น
เพราะว่ามันเป็นหนึ่งมันเป็นควายควายระดับพื้นบ้าน
แม่นควายพื้นบ้าน
ควายพื้นบ้านครับแต่ว่าเราเลี้ยง ควายพื้นบ้านลางคอกก็จ่อยควายพื้นบ้านลางคอกก็ใหญ่อ้วนเด้
ใหญ่ อ้วนสูงเกินตัวครับ
ครับผมคือ มันก็อยู่เบิ่งมันอยู่ที่การเลี้ยงนำนะพี่น้องเรา
แม่น
เบิ่งสภาพการเลี้ยงระบบนิเวศของคนเลี้ยงนำนะครับผม
แม่น
แต่ว่าถามว่าเราซื้อควายตัวราคาประมาณนี้นี่ผมถือว่า
สิสิเสียสิเสียอันบ่คุณหมอ
ครับผม ครับผม
แต่งงานกับพ่อพศสองพันห้าร้อยสิบหกแม่ซื้อสิบเจ็ดร้อยแม่กกแม่เข้ามา
ครับผม
ซื้อพันเจ็ดเนี่ย
พันเจ็ด
แม่น
ซื้อพันเจ็ดร้อยเนี่ยยี่กล้วยแพงในหมอไอ้กี่
ครับผม ครับผม
กล้วยแม่ตัวบักใหญ่พุ่นเด้
อันแต่งงานกันกับพ่อได้เงิน
โอ้พันเจ็ดพันเจ็ดมันหลายแรงกันเลยครับ
กล้วยแม่สาว
แม่
หลายแห้งนะหมอ
ได้เงินสิบหกร้อยผูกคอต่อแขนแล้วน้ำยายใส่พันหนึ่งเลยเป็นอันโอนนะเอายายน้ำอันเอาน้ำยายใส่ร้อยหนึ่งเลยเป็นสิบเจ็ดร้อย
ครับผม ครับผม ครับ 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 อ่า
พันเจ็ดร้อยแล้ว
บาด
ก็สืบอยู่บ้านจะเท่าซุมื้อนี้ล่ะ
ครับผม ก็ให้พี่น้องเราเบิ่งไว้นะครับผม ถามว่ามันเป็นควายพันธุ์ ควายไทบ้าน ควายพื้นเมือง ควายกลาง เราเลี้ยงไว้มันดีหมดล่ะพี่น้อง
แม่นดีเบิดแหละหมอ
ที่เหลือก็คือเราต้อง เราก็ต้องรู้จักเบิ่งนำนะครับผม
ผู้มัน มัน
ครับผม
มันมีน้อง
ครับผม
แต่ว่าช่วงนั้นน่ะแม่ผมขายไปก็ให้พี่น้องอยู่กับบ้านนี่
อ๋อ ครับผม
สองหมื่นสองหมื่นสี่พัน
ครับผม
ไอ้กี่ว่าจะเอา
ครับ
มามาจะเอาอันพุ่นละว่าจะเอา
ครับ ก็เบิ่ง
สามหมื่นสี่หมื่นพุ่นละ
ครับผม ก็เบิ่งนะครับพี่น้องว่าว่าควายเจ็บขามันบ่ได้เป็นปากเท้าเสมอไปนะครับผม
แม่น
คือมันมีหลายสาเหตุ ก็คือที่ผมมาเว้าเรื่องนี้ให้เบิ่งเพราะว่ามีตัวอย่างหมู่เราออกมาลงเฟซว่า เป็นควายแม่ลูกอ่อนแล้ว เพิ่นไปฉีดยาโรคเท้านะครับแล้วลูกมันก็หมดนะครับ เพราะนั้นก็เราก็เลยออกมาเว้าสู่กันฟังว่าบางครั้งเราอย่าฟ้าวไปสรุปว่ามันเป็นโรค เท้านะครับ
บ่บ่บ่คือว่ามันสิเป็นโรคเต้าดอกเพราะว่ามัน
ครับผมมันอาจจะไปย่างตกหลุม
แม่น
หรือ มันอาจจะแพ้ตัวผู้
เพราะว่ามันอันมันมันได้เป็นแล้วเทื่อนึงแล้วนะก็สิว่าเนี่ย
ครับผม ครับ ก็นี่จั่งของยายนี่นี่ล่ะนี่ครับ เพราะนั้นเราก็ คือเลี้ยงควายเวลามันนี่เราก็ต้องเราก็ต้องศึกษาข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะครับ พี่น้องเราบางครั้งก็เราก็เข้าใจอยู่ นะครับผม แต่ว่าลางโตหมอเพิ่นมาฉีดให้มันก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าบางลางโตมันก็เป็นนะครับ
จ้ะ
เพราะนั้นเราก็คันเราดูแลของเราในเบื้องต้นได้เราก็ลองดูแลไปเบิ่งซะก่อนจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์คันบ่ดีขึ้นเราก็จั่ง ว่ากันนะครับ พี่น้อง อะ ตั้งแต่เลี้ยงควายมานี่เราได้หยังแหน่ครับคุณยาย
อันเนี้ย
แต่เลี้ยงควายมายายเลี้ยงควายมาแต่โดนไป
แต่พศสองพันห้าร้อยสิบหก
สองพันห้าร้อยสิบหกก็ ตอนนี้ก็สิห้าสิบแปดปี
ก็มาขายซื้ออีแต๊กแล้วก็มาขายเฮ็ดเรือนให้ลูกแล้วก็มาขายส่งหลานเรียน
ก็ สิบหก สองพันห้าร้อยสิบหก สี่สิบแปดปี
จ้ะ
ก็เราก็ได้หลายอย่างเนาะครับได้หลายอย่าง
แม่น
เอาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเรามาเลี้ยงควายจักหน่อยแหน่ยาย
เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังหลายแล้วล่ะเลี้ยงกำลังเลี้ยงควายหลายแล้ว
ครับผม ครับผม ยายมี วิธีการเบิ่งการซื้อควายจั่งใดครับ
ก็บ่ได้ซื้อแล้วก็เอาควายลูกคอกเจ้าของนี่ล่ะ
เอาควายลูกคอกเจ้าของเนาะเพราะว่าเราก็
จ้ะ เพราะว่าซื้อตั้งแต่เอากันกับพ่อตาใหม่ๆนะ
ครับผม แต่ว่าคันแนะนำนี่ควายพื้นบ้านเรา
แม่น
เบาๆเนาะครับคุณยายเลี้ยงควายพื้นบ้านแล้วก็ตามกำลังคือว่าแหละเนาะ
แม่น จ้ะ
เอาเอาก็ให้คุณยายครับให้ควายหายเร็วๆนะครับผมก็
จ้ะ ขอบคุณหลาย
มันบ่เป็นหยังดอกครับแต่ว่าผมเบิ่งเมื่อกี้นี่เล็บมันออกจะแตกๆจักหน่อย
จ้ะ
เพราะว่ามันอาจจะ
มันมันก็สิแม่นเจ็บตัวนั้นล่ะ
มันเจ็บตรงนั้นล่ะครับเพราะว่ามัน มัน มันสิแพ้แรงอยู่ว่ามัน
อันคุณหมออยู่บ้านใดจ้ะ
มัน เหมือนมันหลุดครับผมอยู่บ้านม่วงครับคุณยายครับผมอยู่บ้านม่วงก็
โอ้ บ้านม่วงใหญ่เราเนี่ย
ครับบ้านม่วงใหญ่ก็นั่นพี่น้องผมก็อยู่คอกวังหันล่ะ
โอ้ <laughs> วัดตาจันน่ะ <laughs>
ก็ใจครับผม
โอ้ อันพ่อใหญ่อันดวงพ่อเฒ่าจันนั่นน่ะโอ
ครับผม
้
อันนี้ก็เบิ่งแนะนำเลี้ยงควายพื้นเมืองมาตั้งแต่พ.ศ. สิบหกนะครับ
จ้า
จนว่ามาฮอดซุมื้อนี้ก็ยังเป็นควายพื้นเมืองคือเก่านะพี่น้องเฮาก็ได้ดีคือเก่าเนาะยาย
จ้าจ้า
ได้ดีบ่แพ้กันคือเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาครับพี่น้องเฮานี่ล่ะก็พ่อไปพ่อมาครับราคาก็อยู่ประมาณนี่ล่ะครับผม สามสี่หมื่นอยากเลี้ยงเด้ออันนี้ผมก็แนะนำนะครับผมมีเงินแสนก็ไปเอาควายต่ำกว่าแสนอันมีเงินสองแสนจังไปเอาควายแสนครับพี่น้องมันจังบ่เจ็บเชียงครับอ่ะขอบคุณคุณยายครับ
สำหรับผู้หาหมื่น จ้า
คุณยายหยังก่อครับ
ยายกุกแสนแก้วจ้า
คุณยายผูกแสนแก้วบ้านป้าไว้นางนะครับผมให้ผมขอมาผู้ควายกะให้ยายอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ตกลูกมาอีกวันนี้ให้อยู่ดีมีแห้งอย่าให้มันเป็นหยังอีกเด้อยายเด้อ
จ้า
ครับผมเอาขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ